กินง่ายยายเลยมักกิน ช่วงนี้ยายก็ได้ยินเพื่อนๆจมของมันคนมักเนาะจ้ะ คลิปคลิปอัน นาทีหนึ่งสิมันจะตัดมาเป็นคลิปลง แล้วก็มีข้าวเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆมีข้าวเปียกได้ต้มใส่หมูย่อใส่ไก่ มีกาแฟ กินกาแฟ กินง่าย เปรี้ยวให้ แซ่บดูเนาะจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็น เป็นกำลังใจให้กันเนาะเพื่อนๆยายทุกนิ้วกะ แซ่บคือเก่าเนาะเพื่อนๆกินน้ำใดก็แซ่บ ของแซ่บ กับเขาแซ่บอยู่กับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะ ที่เขามารับชมคลิปในยายทิวนิว แซ่บเลย เพื่อนก็ นิ่มๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะ ที่เขามารับชมคลิปในยายทิวนิวขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะวันนี้คุณยายก็ ขอจบคลิปก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆ แซ่บแล้วจ้ะ จะย่างเตาถ่านหอมๆ คลิปคลิปอัน นาทีหนึ่งสิมันจะตัดมาเป็นคลิป กินคู่กันมั้ย เพื่อน แซ่บแล้วจ้ะ จะย่างเตาถ่านหอมๆ เปรี้ยวให้ แซ่บอยู่ นี่เนาะจ้ะย่างเตาถ่านหอมๆ ขนมปังย่างเตาถ่านจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะย่างเตาถ่าน ยายก็จิ้มนมเนาะจ้ะจิ้มนม เห็นเพื่อนๆหลายคนเพิ่นออกมาโพสต์เนาะจ้ะ ว่า เป็นกำลังใจให้กันเนาะเพื่อนๆยายทุกนิ้วกะ เที่ยวให้ แซ่บอยู่ เพิ่นจะ นิ่มๆดี แล้วก็มีข้าวเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆมีข้าวเปียกได้ต้มใส่หมูย่อใส่ไก่ มีกาแฟ กินกาแฟ แซ่บอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็น แซ่บคือเก่าเนาะเพื่อนๆกินน้ำใดก็แซ่บเนาะ ของแซ่บ กับข้าวแซ่บอยู่กับ กินคู่กันหมด อันยายก็อยากให้เพื่อนๆเฮ็ดเฮ็ดไว้ประมาณสองนาทีขึ้นไปก็ได้เนาะเพื่อนๆเฮ็ดไว้ประมาณสองนาทีขึ้นก็ได้ เห็นเพื่อนๆหลายคนเพิ่นออกมาโพสต์เนาะจ้ะ ว่า แล้วก็มีข้าวเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆมีข้าวเปียกได้ต้มใส่หมูย่อใส่ไก่ มีกาแฟ กินกาแฟขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะมื้อนี้คุณยายก็ ขอจบคลิปก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า เดี๋ยวก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายนะจ๊ะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะคุณยายที่นิ้วก็ขอบคุณเนาะจ้ะ นาทีสามสิบห้าวินาที เพิ่นก็จะตัดเป็นเป็นคลิปสั้นเนาะเป็นคลิปเลี้ยว <coughs> ข้าวเปียกก็กินง่ายเนาะเพื่อนๆต้มง่ายๆ ดี พออายุหลายแล้วก็อยากหากินอันใดที่นิ่มๆเนาะเพื่อนๆที่กินขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปในยายทิวนิวนาทีสามสิบห้าวินาที เพิ่นก็จะตัดเป็นเป็นคลิปสั้นเนาะเป็นคลิปเลี้ยว <coughs> กันดี พออายุหลายแล้วก็อยากหากินอันใดที่นิ่มๆเนาะเพื่อนๆที่กินง่าย ช่วงนี้ยายก็ได้ยินเพื่อนๆจม คลิปคลิปอัน นาทีหนึ่งสิเพิ่นจะตัดมาเป็นคลิป ขนมปังย่างเตาถ่านจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะย่างเตาถ่าน ยายก็จิ้มนมเนาะจ้ะจิ้มนมนาทีสามสิบห้าวินาที เพิ่นก็จะตัดเป็นเป็นคลิปสั้นเนาะเป็นคลิปเลี้ยว <coughs> กันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปในยายทิวนิว กินคู่กันเนาะ ของมันคนมักเนาะจ้ะ แล้วก็มีข้าวเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆมีข้าวเปียกได้ต้มใส่หมูย่อใส่ไก่ มีกาแฟ กินกาแฟ นาทีสามสิบห้าวินาที เพิ่นก็จะตัดเป็นเป็นคลิปสั้นเนาะเป็นคลิปเลี้ยว <coughs> กัน แล้วก็มีข้าวเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆมีข้าวเปียกได้ต้มใส่หมูย่อใส่ไก่ มีกาแฟ กินกาแฟ คลิปคลิปอัน นาทีหนึ่งสิเพิ่นจะตัดมาเป็นคลิป แซ่บคือเก่าเนาะเพื่อนๆกินยามใดก็แซ่บเนาะ ของแซ่บ กับข้าวแซ่บอยู่กับ นาทีสามสิบห้าวินาที เพิ่นก็จะตัดเป็นเป็นคลิปสั้นเนาะเป็นคลิปเลี้ยว <coughs> กินง่ายยายเลยมักกิน เลี้ยวให้ แล้วก็มีข้าวเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆมีข้าวเปียกได้ต้มใส่หมูย่อใส่ไก่ มีกาแฟ กินกาแฟ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายนะจ๊ะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะคุณยายที่นิ้วก็ขอบคุณเนาะจ๊ะ แค่แก้วใหญ่ <laughs> ชิมมึงชิมมึงก่อน ยายเอาขนมปังท่านมก่อนเนาะจ๊ะ แซ่บคือเก่าเนาะเพื่อนๆกินน้ำใดก็แซ่บเนาะ ของแซ่บ กับข้าวแซ่บอยู่กับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะมื้อนี้คุณยายก็ ขอจบคลิปก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆสวัสดีจ้าเจ้าไห้